ฮัลโหลก็กราบสวัสดีนะครับเพื่อนๆที่รักทุกคนเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับชุดเกียร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเกียร์แต่งนะครับ ว่าเขาใช้ นะครับใส่เกียร์แต่งมันดียังไงนะครับ ที่จริงนะครับ เกียร์แต่งในที่นี้ก็คือ จำนวนเฟืองเกียร์ ที่ ไม่เท่าเดิมนะครับ ถามว่ามันดียังไงนะครับ ไอ้เจ้าเฟืองเกียร์ตัวนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเฟืองเกียร์ เฟืองสเตอร์ เฟืองคลัตช์นะครับทุกอย่างมันจะมีจำนวนของมันนะครับ ทุกๆจำนวนมันมี ประโยชน์มันมีเหตุผลของมันอยู่มันก็คืออัตราทดนะครับมันก็เหมือนสเตอร์นะครับ มันก็เหมือนสเตอร์ที่ใหญ่นะครับ หน้าใหญ่หน้าเล็กหลังใหญ่นะครับ มันก็จะทำให้ รอบต้นมันวิ่งดีนะครับแต่มันจะสั้นนะครับมันจะไม่กินกำลังแต่มันจะสั้นนะครับมันตัดไว้ ถ้าจำนวนนะครับสเตอร์เล็กนะครับ ไม่ว่าชุดเกียร์ก็เช่นกันนะครับมันจะวิ่งได้ยาวแต่ถ้ากำลังไม่ถึง มันก็จะทำให้รถของเราตกนะครับกำลังตกนะครับ ในรถเวฟ125นะครับ เฟืองเกียร์นะครับที่เขา ทดกันนะครับ ยอดฮิตเลยนะครับ จะเป็นเกียร์4นะครับบางคนนะครับบางช่าง เขาจะทดเฉพาะเปลี่ยนเฉพาะเกียร์1นะครับ บางคนก็เปลี่ยนเฉพาะเกียร์4นะครับ ถามว่าเปลี่ยนทำไมนะครับ ข้อดียังไงครับเกียร์1นะครับส่วนใหญ่นะครับเขาจะเปลี่ยนให้มัน เยอะกว่าของเดิมนะครับ ก็แล้วแต่คนจะใช้นะครับเพื่ออะไรนะครับเพื่อให้เกียร์1ออกตัวได้ยาวกว่าและมันจะไม่ฟรีนะครับออกตัว ได้ดีนะครับส่วนใหญ่นะครับเกียร์1นะครับ เกียร์1ยาวนะครับส่วนใหญ่จะอยู่ในรถแข่งนะครับเพราะอะไร เพราะมันจะทำให้ออกตัวได้ดีนะครับ แต่รถดันโลนะครับรถออกทริปนะครับผมเคยเจอนะครับก็มีบางสำนักนะครับเขาจะเปลี่ยน เกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับ เขาเปลี่ยนทำไมนะครับ เปลี่ยนเพื่อ ให้เกียร์หนึ่งมันยาวนะครับ อย่างเช่นเกียร์หนึ่งของเดิมนะครับ ในสเตอร์14 3 4นะครับ ยกตัวอย่างครับ มันตัดที่ ประมาณ 50 นะครับ 50 ไมล์นะครับ แต่เราใช้ที่มันยาวกว่าเดิม มันก็ไปตัดที่ ประมาณ 80 นะครับพอมันตัดที่ 80 นะครับ พอเราลาก นะครับใส่เกียร์2ครับลากไปมันก็จะตัดได้ยาวกว่านะครับ มันทำให้ทุกเกียร์ เราสามารถ นะครับลากได้ยาวนะครับผม เพราะว่ากำลังในรอบต้นมันดีนะครับ มันลากได้ยาวนะครับ แต่ข้อเสียก็คือถ้ารถของคุณไม่มีกำลังนะครับ มันก็จะทำให้ ออกตัวไม่ค่อยดีนะครับ ออกตัวมันอืดแล้ว <laughs> มันเหมือนคุณไปใส่เกียร์2ออกตัวนะครับ แต่ก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคุณไปทดมันยังไงนะครับ ประมาณนี้นะครับ เกียร์หนึ่งนะครับ ไอเกียร์4นะครับ เกียร์4ส่วนใหญ่จะเจอในรถ เวฟ125นะครับ เกียร์4ของเดิมเวฟ125และไอปลาวาน MSX นะครับ พวกนี้มันจะมีปัญหาก็คือ มันไม่ได้มีปัญหานะครับ แต่เขาสร้างมาเพื่อเป็นรถใช้งานนะครับ เกียร์4มันจะยาวนะครับ มันจะห่างเยอะนะครับกับเกียร์3นะครับ มันก็เลยทำให้มันเป็นปัญหาทำให้เกียร์4ตกนะครับ เกียร์4ตกนะครับ ทดสเตอร์ไม่ได้นะครับ ทดสเตอร์ไม่ดีนะครับ และ ถ้าพูดเชิงลึกนะครับ ระบบไฟระบบจุดระเบิดนะครับ ของเกียร์4มันไม่เหมือนกันนะครับ แบบว่าบางคนนะครับ เกียร์1เกียร์2เกียร์3นะครับ วิ่งดีนะครับ พอเข้าเกียร์4นะครับ จะมีปัญหาจะสะดุดอะไรก็ตามนะครับ ก็แล้วแต่นี้ผมไม่ขอพูดถึง เชิงลึกนะครับ พูดถึงเกี่ยวกับการทดนะครับ ไอเกียร์4มันจะห่างกว่าเกียร์3เยอะเกินนะครับ มันไม่เหมือน110i นะครับ พวก110i นะครับ มันจะชิดนะครับ เกียร์ชิดมันทำให้เราใช้สเตอร์ที่เล็กได้นะครับ ไอเวฟ125นะครับ มันจะใช้สเตอร์ที่เล็กได้ยากนะครับ เพราะถ้ากำลังของเราไม่ดีนะครับ เกียร์4ของเราไม่วิ่งเลยนะครับ มันก็เลยทำให้ นะครับ หลายสำนักเขาจะเปลี่ยนเฉพาะเกียร์4นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ จากของเดิม เพื่อให้มันชิดกับเกียร์3นะครับ เพื่อให้มันต่อเนื่อง มันทำให้รถของเราเกียร์4ไม่ห้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็สวัสดีครับ